สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะเนี่ยนะคะก็อ่ะ
เริ่มมืดแล้วเด้
อ้าว
<laughs>
ไก่สั่ง
นี่นะคะบ้านแอดแอนก็จะมีการติดหน้าต่างเพียง 1บานเท่านั้นนะคะตอนแรกก็กะว่าจะติด
ยังบ่ถึงกลายเป็นคนเฒ่าเลยเห็นไหม
เพิ่มอีก 2 บานนะคะ
อ้าวบ่เป็นเฮียบ่แล้วบ่เนาะนี่น่ะ
ทีนี้พื้นที่มันจำกัดนะคะช่างพงก็เลยวางแผนให้ใหม่
อ้าวมาจ้าพุ่นน่ะ
ดอกละบาท
นะคะวางแผนให้ในการที่จะติดตั้งหน้าต่างใหม่นะคะ
กล้องนึงมี 50 ดอกนึง
ยังเงียกระลางเลย
ก็คือ ติดด้านหลังนะคะติดด้านหลังใกล้ห้องน้ำนะคะตอนแรกก็กะว่าจะติดแบบ
แม่นดอกละบาท
ไว้ด้านข้างทั้งสองข้างนะคะ อ่ะนี่ก็เปลี่ยน
นิ่มนิ่มในนิ่ม
นะคะ เปลี่ยนที่จะติดหน้าต่างด้านหลังนะคะ
เดี๋ยวว่าน้ำมันนี่บ่
อันที่มันกระดอนไปใส่ปากอันจิโก้หันเด้ตัวหนึ่งน่ะ
มื้ออื่นก็ได้นอนแล้วเนี่ย
นอนบ่ทันได้บ่ทันมีห้องน้ำ
บ่ทันฮอด10 เดือน
หรือย่านพี่แอน
นอนเว้นนะอยู่นอนเว้น
สิมาตักน้ำอยู่นี่อาบบ่
แต่กว้างๆเนาะบ้านแอนกว้างมากเลย
นอนเว้นนอนเว้น
เหรอ อันเอาให้เขาบ่เอาเนาะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณคุณลุงและทีมงานยูทูบเบอร์ของเรานะ FC เนาะ
บ่ต้องหรอกค่ะ เอาไว้ตอบแห้งเด้อ
<laughs>
สำหรับคลิปนี้สวัสดี
โอ้ แม่มาต่อยพี่ไม่มีอ่ะพี่ก็ไม่ <chuckles> ต้องให้เขามาตอบแทนพี่ใช่ไหม <laughs>
อันหนูเฮ็ดไอ้หนูบ่ได้เฮ็ดเนาะพ่อมาต่อยเฮ็ดบ้านไผหนูนับเอาโลดเด้
<chuckles>
อืม
ให้เขามาตอบแทนคืนใช่ไหม
ใช่หนูนับเอาโลดเด้
<chuckles> รู้สึกว่าทุกหลังหรือเปล่า <chuckles>
ไม่พ่อเอ็นอ่ะมี FC ตอบแทนช่างอยู่แล้ว
อืม
มีอยู่แล้วเขามีพยานเขามีพยาน
บ่แล้วหนูก็อยากได้พี่แอนไปตอบนั่นเด้
ใช่
แม่มาต่อย
อืม
มีทุกบ้านเลยใช่ไหมต้องตอบแทน <laughs>
ใช่ใช่ <laughs> คือจังเฮาไปเอาแห้งเกี่ยวเขานี่แหล้วเนาะ
นะก็เป็นการพูดเล่นนะคะแล้วก็ช่วยกันนะคะ FC เนาะ ถึงตาบ้านแม่มาต่อยก็ต้องยูทูบเบอร์ก็ต้องช่วยกัน
เอ้าถึกอ่ะ
โอ้ยบ้านแม่มาต่อยไม่ต้องห่วงทำหลังสุดเขา
คืนนะคะเนาะ
โอ้ยสุดท้ายท้ายสุด
เราก็จะไปรุมตุ้มเมงอยู่แถวนั้นแหละ
อืม รุมมาตุ้มอยู่แถวนั้นแหละ
ไม่แน่นะอ่ะคอย แม่มาต่อยครัวคอยเสร็จแล้วคอยทำขนมทำอะไรขนมกุ้ยช่ายเจกุ้ยช่ายพวกเจ้าก็ได้กินนะ
ให้กินด้วยเด้อ
เออนี่เห็นไหมคอยก็ทำให้ทำครัวให้มันใหญ่คอยจะนวดแป้งนวดหยังทำขนมให้บ้านเจ้ากินเลย
สอง สองหน่วยนะ
ซาลาเปาหนึ่งเอ้ยเจ้าคิดดวงดิ
ซาลาเปา ซาลาเปาสองหน่วยนะ
ฮะ
สองหน่วย
ไม่ต้องสองหน่วยคอยทำให้หลายกินหลายเลยจะบอกให้ เออเดี๋ยวเจ้าบ่อิ่ม
มันสีลาย
เออ มีขนมนู่นขนมนี่นี่คอยเตรียมการแล้วแต่
ได้มองเห็นบ่
โอ
เจ้าเฮ็ด้ ไว้
กะด้วยระยะสายตาเอาความแม่นไป
ท้ายของเจ้านี่อยู่สุดท้าย เจ้าได้กินแน่นอน
หนูทำสุดท้ายเพื่อน
อืมใช่พอคอยจะทำ
จนกว่ามันจะเหลือซื้อล้อรถไถ
คอยจะทำเลี้ยงปุ๊บคอยให้ลูกคอยไปยืนถ่ายคลิปมาโหลดคลิป
อืม อืม อืม
เนาะพี่เพื่อง
เออ
จ้ะ
คอยก็เฮ็ดขนมไปกับเลี้ยงพวกเจ้า
พี่เฟื่อง
เอ
ดีดี
ถึงกับหัวเราะนะคะบอกว่าจนกว่าจะเหลือซื้อล้อรถไถ
ส่องสอง ตั้งหน้ากล้องสองตั้ง
คิดเบิ้งว่าปานใด
<laughs>
ท้ายสุดเด้อท้ายสุดนะ
สุดท้าย
ไม่ใช่ท้ายทางนู้นนะท้ายเฉพาะล็อก11นะแค่นั้นนะไม่ใช่ท้ายไปนู่นนะไม่เอา
ได้
ท้ายไปนู่นแล้ว
นะ โอ้บ่ต้องแล้ว <laughs> บ่ต้อง เอาตรงนี้ก็พอแล้ว
มันห่าง กระดูกมันแผ่นต่ำเลย มันอ่อน
ตั้ง3ช็อตคลิปนี่
ใส่เห็นปะ
หับเฮ้ยหับเฮ้ย
อืม
ตัวกลางใช่ไหมตัวใส่
โอ้ คนนี้ไม่โดนปิดว่ะแม่มาต่อยแม่มาต่อยก็ไม่โดนใช่ไหม
ยัง
แม่นแล้วเอาตั้งกลางเลย
นี่ก็ยัง จ่าเอ็มก็ยัง
ของหนูทั้งสองช่องเลย
เห็นว่าจะยึดโตตัวไหนเจ้ากระเบื้องข้างกลางเลย
เหรอดีจัง
ช่อง
จะยึดโตเจ้ากันใส่กันแล้ว
ของพี่เปิดไปเลยมันจะได้ทำยอดวิวให้เรามันจะได้ไม่ปิดการมอง
เต เต YouTube เขาส่งข้อความมาแล้ว
เหรอ
เขาสงสาร
อ๋อเหรออืม
จ้ะ
เออของหนูก็เข้าสงสารเพราะว่า
ใช่เพราะว่า
อืม
เงินยังไม่พอซื้อล้อรถไถ
เขาบอกว่าหนูกำลังสร้างบ้านอยู่
อืม
เลี้ยงลูกสองคนด้วยเขาก็เลยยังไม่
อื มจ้าแล้วแต่จะพูด <chuckles> อ๋อของพี่มันวันนี้มันได้ตามโควตาแล้วไว้เปิดพรุ่งนี้ <laughs>
อ๋อ
ตามโควต้าแล้ว
ใช่เดี๋ยววันพรุ่งนี้มันไม่มี
จะตามโควต้าแล้วเนาะเออ
เราต้องเปิดวันพรุ่งนี้
ใช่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 
ถ้าเราปิดมันจะปิดกั้นการมองเห็นใช่ไหม
ตามนั้นตามนั้น
ใช่ไหมแม่มันต่อยถ้าเราปิดมันจะปิดกั้นการมองเห็นใช่ไหมอ๋อ
ปล่อยไปโลดลูกสาวหนูถ่ายตั้งแต่เมื่อวานเพิ่งลงเย็นนี้
อืม
เพิ่งได้ 2 คลิปถ่ายไว้
อืม
เหรอ
เมื่อวาน
อืม
อุ้ยไม่ฟ้าเสื้อล่าเพิ่นหักเด้อ
อืมลุงเอ้ย
หักโหลดบ่แม่นของข่อยดอก
ลุงบอกว่าเหม็นของข่อยเด้อลุง
อืม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
อ่ะนี่นะคะ
สายใจยิงนะคะ สมาร์ทบอร์ดเสร็จแล้วนะ FC ก็พอดีเลิกงานพอดีเลยยิงเสร็จ แต่ไม่รู้น็อตยังอยู่ไหมน็อตนะหมดแล้วนะคะ
พรุ่งนี้แวะซื้อที่ร้านนั้นก็ได้
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยต่อ จ้า
ที่กุเรือคำอ่ะใกล้โรงเรียนน้องฟางอ่ะ
จ้า จ้าเดี๋ยวแวะซื้อตรงนั้นแหละ
ค่ะ
ลุงบอกว่าให้ซื้อมาเป็นกล่องเลย เอามาคืนแอดคิด3ถุง
ไปยืมมันอีกก็ได้
โอ้ยไปชื่นนี่อย่างนี้
ชิดหมดแล้วบอชิด
เราจะละถามมาดอก
ลุง น็อตหมดแล้วบอ อ๋อหมดแล้ว
อยู่ร้านว่าเลย
ยังไงก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
อ่ะ
อ่ะ
น็อตหมดพอดีนะพรุ่งนี้ค่อยมาลุยต่อนะ FC
นี่น็อตหมดพอดีนะคะ FC
เจ้ามาเจ้าก็แวะซื้อ
อ่ะ
โอเก็บ
รถแล้ว
ลุงก็
เก็บเก็บ
ได้ยินบ่
ทำการ
ได้ยินบ่
อ่ะ
ยัง
มองอันนั้นน่ะมามันมองเขาขายปลาปลาน่ะ
อ๋อ นั่นละพ่อนั่นละ
ทางขวามือน่ะ
จ้ะเดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน
ตอนนี้สองตัวก็ส่งนี้ใคร
จ้ะนุ่ม
ตัวบาน
อันนี้นี่ของเราบอก
เอาไว้นี่แหละอันนี้เอาไว้นี่แหละ
ของลุงบอก
ตลับเมตรไว้นี่แหละ
นี่นะคะก็ หน้าต่างนะคะซื้อมาก็สวยนะคะสีชานะคะสีชา
ขั้นกว่าบริษัทเวลาเฮ็ดแผ่น
นี่นะคะหน้าต่างของบ้านแอดแอนนะคะ แต่บางตัวรีบระวังมุนซันเดอร์ อ่ะ
ต่างน่าจะซื้อแต่บานเดียวนะ
นี่นะคะก็อ่ะเดี๋ยวเราไปดู
ทำไมซื้อกว้างกว่าเดิมอ่ะ ทำไมไม่เอาช่องนะเท่าช่องนั้น
โอ้ดูท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะ FC ในยามเย็นนะคะท้องฟ้าในยามเย็นสวยมาก นี่นะคะนี่น้องหมาก็นอนอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวกลับบ้านกันนะคะ จ่าเอ็มนอนนี่เหรอคะ โอ้ นี่นะคะ ก็ยามเย็นนะคะ พระอาทิตย์ก็ตกดินแล้วนะคะ FC เพราะฉะนั้นเราก็ได้เห็นบรรยากาศทุ่งนามองเห็นพระอาทิตย์ตกดิน ตอนอยู่กกอกนะคะ เราก็ มองไม่เห็นพระอาทิตย์ตกดินนะคะ เห็นแต่ภูเขานะคะ แต่เดี๋ยวนี้นะคะ เรามาอยู่นี่นะคะ เราก็จะได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินนะคะ สวยงามนะคะ FC ตะวันยามแลงนะคะ อู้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  <laughs> โอ้กลับบ้านกันแล้วทั้งคู่ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเก็บข้าวของก่อนนะคะ เราก็จะกลับบ้านนะคะ เดี๋ยว FC อยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ เราต้องไปเอาของก่อน สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ